ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฟังนิทานผ้าเช็ดหน้ากัน ผ้าเช็ดหน้าเป็นของใช้ส่วนตัวที่จะไม่ใช้รวมกับคนอื่นใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดหน้ามีรูปทรงสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราจะมาพับแปลงร่างเป็นนิทานเรื่องหนึ่งกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยนะคะ มีเจ้าแมวหนึ่งตัว หลงทางจากแม่แมว มันเดินร้องเหมียวเหมียว ตามหาแม่ เดินทางเข้าไปในป่า สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ รกครึ้ม มันเดินไปแล้วยังคงร้องเมียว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  ยังไม่เจอแม่แมวเลย เดินไปเรื่อยๆ จนไปหยุดอยู่ที่ หน้ากระท่อมหลังหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวเราลองไปเรียกกันดูนะ แมวเหมียวคิดในใจ แล้วไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ไม่มีใครตอบเลย แมวเหมียว ไม่รู้จะทำยังไงดี มีแต่ความเงียบ แมวเหมียวจึงหันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวา หันไป เจอกับ กระท่อมอีกหลังหนึ่ง เธอจึงเดินไปหยุดอยู่ที่หน้ากระท่อมหลังที่สอง แล้วเธอก็เคาะประตูเรียก มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีใครอยู่ไหมจ๊ะ เงียบ ไม่มีเสียงตอบเลย เมื่อไม่มีเสียงตอบ จากกระท่อมทั้งสองหลัง แมวน้อยจึงตัดสินใจที่จะเดินผ่านกระท่อมไป แมวน้อยเดินไปเรื่อยๆ แมวน้อยเดินไปเรื่อยๆ รู้สึกหิวน้ำจังเลย หิวน้ำจังเลย เขาเหนื่อยแล้วก็คิดถึงแม่ ทันใดนั้นเอง แมวน้อยก็เหลือบไปเห็น อะไรเอ่ยนะ ตัวอะไร สี่ขาเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง อ๋อ พี่เต่าครับ พี่เต่า เห็นแม่ของฉันไหม พี่เต่าไม่ตอบ แมวน้อยไม่รู้จะทำยังไงดี เมื่อพี่เต่าก็ยังคงไม่ตอบ จากพี่เต่าเดินกลับมาที่ลำธารใสๆ มองไปที่ลำธารแวะดื่มน้ำสักนิดให้ชื่นใจและคลายกังวล แมวน้อยมองไปเห็น มีสัตว์ตัวหนึ่งกำลังเดินมา นั่นคือ ตัวอะไรคะ มีก้ามสองอันกำลังชูอยู่เลย พี่ปู เห็นแม่ฉันไหม พี่ปู เห็นแม่ฉันไหม พี่ปูไม่ตอบ ชี้ก้ามไปทางต้นไม้ใหญ่ทางนู้น แมวเหมียวหันไป อ๋อ นี่ไง แม่จ๋าเหมียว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  เจอแม่แล้วเหมีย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 ว แม่แมวและลูกแมวกอดกัน แล้วเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้อะไรกันไปเอ่ย ได้กระดาษใช่ไหมคะ มีกระดาษชิ้นใหญ่และกระดาษแผ่นเล็กๆ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆหยิบมาได้เลยค่ะ เด็กๆจะได้ กระดาษชิ้นใหญ่ชิ้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดออกดูดีไหมคะ มีหลังคาบ้านค่ะ แอนแอนแอนค่อยๆกางกระดาษออกค่ะ ก็จะกลายเป็นหลังคาบ้านหลังใหญ่เลย ก็คือรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ปิดหน้าของเด็กๆไว้เลย เอ๊ะ แล้วค่อยๆกางออกค่ะ ก็จะเหมือนกับผ้าเช็ดหน้า เหมือนในนิทานที่เราฟังเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ นี่คือกระดาษแผ่นใหญ่เลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เด็กๆก็จะได้กระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งแผ่นค่ะ เราก็เตรียมออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มค่ะ วันนี้คุณครูตาสอนเด็กๆ พับกระดาษค่ะ แปลงร่างกัน วันนี้กระดาษของเด็กๆจะแปลงร่างเป็นอะไรกันนะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มลงมือกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากกระดาษรูปทรงสี่เหลี่ยมของเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นรอยพับค่ะ เมื่อเด็กๆกางออกใช่ไหมคะ เราจะพับมุมด้านล่างขึ้นมาที่ด้านบนนะคะ เฉียงแบบนี้นะคะ ตามรอยเดิมเลยค่ะ จากสี่เหลี่ยมก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมประมาณนี้เลยนะคะ เด็กๆเห็นเส้นกึ่งกลางไหมเอ่ย ให้เด็กๆนะคะ วางมือซ้ายของเด็กๆลงไปค่ะ และเราก็จะนะคะ ยกมุมขวาขึ้นมา สามเหลี่ยมเหมือนหลังคาบ้านค่ะ หลังคาบ้านหลังนี้ วันหนึ่งเกิดลมพายุพัดมาค่ะ พัดมุมของหลังคาบ้านฝั่งขวามือค่ะ พัดปลิวเลยนะคะ ก็จะโค้งมาโค้งมา ค่ะ พับลงมาเพราะว่าลมแรงมากเลยค่ะ ใช้พลังฝ่ามือของเด็กๆนะคะ กดลงไปค่ะ รีดเลยค่ะ ค่ะ นะคะ ก็จะเกิดรอยค่ะ ต่อมาค่ะ มาดู ซ้ายมือค่ะ ลมพายุก็พัดมาอีกแล้วค่ะ หลังคาบ้านฝั่งนี้ก็เลยปลิวขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ปลิวขึ้นมาประมาณนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆใช้ฝ่ามือกดลงไปค่ะ แล้วก็รีดกดพลังลงไปเลยนะคะ มือของเด็กๆแข็งแรงค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมเหมือนหลังคาบ้านก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปแอบกันด้านล่างดีไหมคะ เพราะว่าลมแรงมากเลย พลิกกระดาษค่ะ เด็กๆก็จะได้กระดาษรูปทรง เปลี่ยนเป็นประมาณนี้ค่ะ แปลงร่างเป็นตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ ที่มาพัดหลังคาบ้านของเรา เดี๋ยวเราเริ่มทำงานกันต่อได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้สีที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ เลือกขึ้นมา1สีค่ะ เราจะใส่ไปที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ประมาณตรงนี้นะคะ ใส่เส้นโค้งค่ะ ปึ๊บ 2เส้นนะคะ เป็นดวงตาค่ะเด็กๆคะ จากนั้นเองเก็บสีไว้นะคะ หยิบกระดาษแผ่นเล็กๆที่เรามีเมื่อสักครู่นี้ กระดาษรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เราจะใช้พลังฝ่ามือที่แข็งแรงของเด็กๆนี่นะคะ ฉีกกระดาษให้เป็นเส้นค่ะ เด็กๆค่อยๆฉีกนะคะ จากบนลงมาข้างล่างเลยค่ะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ได้ยินเสียงกระดาษไหมคะ เส้นที่5เส้นที่6ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กาวค่ะ ทา บริเวณนี้นะคะ ทาลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ทากาวลงไป นะคะ จากนั้นค่ะ ใช้ กระดาษที่เราฉีกนี่นะคะวางลงไปตรงนี้นะคะเด็กๆเริ่มทายออกไหมคะว่าเขาเป็นตัวอะไรนะ ลองวางดูนะคะ ตัวอะไรเอ่ยกดลงไปค่ะมือของเด็กๆก็จะเลอะกาวนะคะเด็กๆไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเลอะนะคะเพราะว่าการเรียนศิลปะนะคะมือของเราก็ต้องเลอะสีเลอะกาวเลอะอุปกรณ์อยู่แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ เมื่อติดตรงนี้ลงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใช้สีค่ะสีดำก็ได้สีเข้มๆนะคะวาดวงกลมลงไปค่ะ วาดวงกลมลงไปเลยวงกลมกลมกลมเหมือนตัวโอค่ะแล้วก็ระบายสีลงไปเลยนะคะเด็กๆระบายสีลงไปค่ะ แล้วก็จุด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 บริเวณนี้ค่ะจุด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 เอ๊ะได้อะไรนะตัวอะไรเอ่ยคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเจ้าหมาจิ้งจอกนั่นเองที่ทำให้ หลังคาบ้านของเราต้องพับลงไปนั่นเองค่ะ เด็กๆลองพับดูนะคะ
รอชื่นชมผลงาน พี่สุนัขจิ้งจอกของเด็กๆอยู่นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพผลงานมาให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ